เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอส และสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครจินเบในเกม One Piece Fighting Path ที่ล่าสุดโดน จี เอ็ม nerf มาแบบหนักมากเลยนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเนคอสขอไปเช่าตัวละครก่อนละกันนะครับ และหลังจากที่เนคอสได้ตัวละครมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเนจะมาทำการรีวิวในส่วนของการ nerf ตัวละครจินเบนั่นเองนะครับผม และคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมการปรับสมดุลตัวละครในเกม One Piece Fighting Path patch ล่าสุด ก็สามารถคลิกที่ตัว ไอ ด้านขวาบนเพื่อที่จะลิงก์ไปคลิปนั้นได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งคลิปปรับสมดุลตัวละครเนคอสก็ค่อนข้างที่จะอธิบายละเอียดนะครับผมก็คือจะอธิบายเกี่ยวกับทุกตัวละครที่ถูกปรับ skill ใน patch นี้นั่นเองนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนจะมาลงลึกในแต่ละตัวนั่นเอง ซึ่งตัวแรกก็จะเป็นจินเบนะครับคลิปนี้เดี๋ยวไฮไลท์เป็นจินเบตัวละครตัวเดียวเลยนะ นี่เลยฮะจินเบชายชาตรีเจ็ดเทพโจรสลัดของเรานั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าถามว่าเออมันสมควรโดน nerf ไหมจริงๆเนคอสคิดว่าตัวละครตัวนี้สมควรโดน nerf ตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับสิ่งที่ จี เอ็ม nerf อย่างแรกเลยก็คือ skill ที่หนึ่งของตัวละครจินเบครับ skill ที่หนึ่งของตัวละครจินเบถูก nerf หนักมากๆเลยครับคุณผู้ชม ปกติแล้วตัวละครจินเบจะสามารถปล่อยลูกน้ำของ skill ที่หนึ่งตอนที่เรากดค้างได้ทั้งหมด แปด ลูกนั่นเองนะครับแต่ว่าณขณะนี้เราจะปล่อยสูงสุดได้แค่ สี่ ลูกเองครับเนี่ยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แค่นี้เองครับคุณผู้ชมจังหวะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะซึ่งหายไปเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับและในคลิปนี้เนก็จะอธิบายในส่วนของ skill ที่ถูก nerf และเห็นได้ชัดนั่นเองนะส่วน skill ไหนที่ถูก nerf แล้วก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ยเนคอสคิดว่ามันไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่เพราะงั้นเดี๋ยวเนคอสจะข้ามไปเลยแล้วกันนะแต่ว่า skill หนึ่งตอนปล่อยลูกน้ำตรงนี้นะครับใน พี วี อี เนี่ยก็ยังปกตินะครับสามารถปล่อยได้สูงสุด แปด ลูกตามการอัปเกรด rune นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดู skill ต่อมาที่ถูก nerf ครับ skill ต่อมาที่ถูก nerf นั่นก็คือ skill ultimate ฮะเนี่ยฮะ skill นี้เลย skill นี้ถูก nerf ค่อนข้างที่จะหนักเช่นเดียวกันครับผมก็คือว่าเราจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้แล้วนะครับเนี่ยฮะ ประมาณนี้เลยครับเราไม่สามารถบังคับทิศทางได้แล้วนะโอ้ค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนคอสคิดว่าระยะมันสั้นลงด้วยครับคุณผู้ชมครับ อ๋ออิคุโซโครพอนเซยก็เหลือแค่นี้ฮะ <laughs> ultimate สายน้ำวารีข้างนะฮะก็เหลือแค่นี้เองฮะสั้นจุดพุดเลยเอ่อ ultimate ไปแล้วหันหน้าไปด้านไหนใส่ไปด้านนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับไม่สามารถบังคับทิศทางได้แล้วนะก็เป็นอีกหนึ่งการ nerf ที่หนักมากๆเลยนั่นเองแต่ว่าคลิปนี้เนคอสจะลองเอาไปเล่นใน พี วี พี ดูว่า การ nerf เหล่านี้มันมีผลต่อตัวละครจินเบมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับ แต่เท่าที่ดูรูปแบบแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลมากเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเนจะไป test ใน PVP สัก ห้า แมตช์นั่นเองนะครับ ถ้าหากชนะเยอะกว่าแพ้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าหากแพ้รวดเลยเนี่ยเนคิดว่ามันเป็นผลร้ายแรงมากๆเลยนะ และอีกอย่างนะครับสำหรับคนที่เป็น main จินเบอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าโดน nerf หนักมากๆเลย เพราะว่าจะต้องไปหัดเล่นใหม่นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยใน PVP กันเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะตัวละครที่เนจะเอามาเล่นนะครับก็จะเป็นจินเบตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ เปิดด้วยจินเบเลยนะ เพราะว่าถ้าหากแพ้แล้วเดี๋ยวเนจะได้กดออกเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สังเวียนการต่อสู้อีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ มาฮะเดี๋ยวเนจะลอง test ดูอะชึบแล้วก็ปล่อยไปโอเคฮะพลาดพลาดพลาดอะชึบชึบโดนแล้วฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดได้ฮะนี่ฮะโอ้โหเรียบร้อยพลาดยาวเลย combo แรกก็โดนเล่นซะแล้วฮะคุณผู้ชมฮะโอเคฮะไม่เป็นไรฮะ อันนี้ก็รอกดตรงนี้ฮะแล้วก็ skill นี้ไปตึ้มตึ้มตึ้มปล่อยได้นิดเดียวฮะแล้วก็ต้องรีบปล่อย skill ฮะ ไม่งั้นมันจะเป็นการพลาดอย่างแรงครับคุณผู้ชมฮะโอ้ยโอ้โห เรียบร้อยฮะโดน combo ไปอีกหนึ่ง combo อ่าโดน ultimate ด้วยฮะรู้สึกว่าแมตช์แรกน่าจะไปไวฮะคุณผู้ชมฮะ โอเคทัตสึมากิไปฮะ บูทไปหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อย oh my god เกมแรกไปแล้วฮะคุณผู้ชมไม่รอดครับสำหรับตัวละครจินเบก็โดนไอ้เจ้าตัวคู่ซันเนี่ยเก็บเรียบร้อยเลยนะฮะแทบไม่ได้เล่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครจินเบนะเพราะงั้นเดี๋ยวเนขอเปลี่ยน skill partner หน่อยละกันเอาเป็น skill partner ที่เนสามารถต่อ combo ได้นั่นเองนะตัวละคร skill partner เนจะใช้เป็นตัวละครนี้ละกันครับยูทัสกับตันคิดนะโอเคฮะลุยกันต่อเลยรอบนี้เนก็มาเจอกับตัวละครโจมตีสายว่องไวอย่างโบอาแฮนค็อกนะฮะเป็นสายเหลืองนะฮะตัวละครตัวนี้โอเคเดี๋ยวรอจังหวะการใช้ skill ฮะ ชึบชึบปล่อยไปเลยตุ้มตุ้มเรียบร้อยฮะโอเคโดนกูโดนอีกแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ skill partner ไปก่อนฮะ โอ้โห อ๋อแล้วลุกยากด้วยประเด็น โอเคฮะสวยแล้วฮะจังหวะนี้สวยจริงฮะโอเคได้อยู่ฮะอ่ะชึบหลบไม่ทันฮะ หลบยากจริงตรงนี้อ่ะโอเค อ่ะชึบหลบไม่ทันอีกแล้วโอ้ my god ก็ถือว่าเป็นการได้รับ skill ที่ถูก nerf มาและก็ไม่ได้ใช้ skill ที่ถูก nerf ด้วยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทีนี้เรากด skill นี้ไป อ่ะชึบ oh my god โดนเปล่าโอเคได้อยู่โอ้โหเต็มที่ฮะ เต็มตีนเลยเมื่อกี้นี้ไม่ได้หลบเลยฮะบล็อกมาบล็อกไม่ได้ผลด้วยประเด็นเมื่อกี้นี้โอเคเดี๋ยวหลบก่อนฮะเดี๋ยวหลบก่อน ปล่อยไป โอเคโอ้โหเรียบร้อยฮะอันนี้ การ nerf skill คงกระพันของ skill หนึ่ง เมื่อกี้เห็นไหมเอ่ยเมื่อกี้เนกด skill ปล่อยออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ถือว่าถูก nerf หนักนะ เออ skill คงกระพันเนี่ยถูก nerf หนักมากๆเลยครับคุณผู้ชมฮะ ปกติเมื่อกี้เนปล่อยนิ้วไปแล้วนะครับ เนปล่อยนิ้วไปแล้ว เพราะงั้น skill เนี่ยจะไม่โดนนะฮะ จะไม่โดนโจมตีแน่นอน แต่ว่าเมื่อกี้นี้เนถูกโจมตีเฉยเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่หนักมากๆ เกมที่สองพ่ายแพ้ไปฮะ พ่ายแพ้แบบค่อนข้างที่จะยับเหมือนกันนะ เออ อันนี้เนตั้งใจเล่นนะครับ เนไม่ได้เล่นแบบเหยาะแหยะเลยนะ เนพยายามตั้งใจเล่นให้ถึงที่สุดแล้ว แต่ว่ามันเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจริงๆฮะ ตัวละครถูก nerf หนักมากๆเลยครับ มาฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับคุณผู้ชมฮะ รอบนี้เจออาคาอินุนะ โอเค ไหนดูซิอ่ะชึบอ่ะชึบอ่ะเรียบร้อยได้อยู่ โอเค combo ได้ไหมเนี่ย อ่าได้แล้วฮะอ่ะชึบโอ้ยไม่ทันอีกแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเราเอาตัวละครกัปตันคิดมาช่วยหน่อยอ่ะชึมเรียบร้อยฮะ ในที่สุดก็ได้ต่อ combo เล็กน้อยแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้รอศัตรูใช้ skill สองฮะ โอ้ยเรียบร้อย โอ้โหเขา delay อะฮะ skill สองของตัวละครอาคาอินุเขา delay ฮะ โอ้ย โอ้โห โดนอีก อันนี้โดนโง่เลยฮะ โอเค ไม่เป็นไร กาดน่าจะใกล้แตกแล้วครับ สวยฮะ โอเคฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราออกมาก่อนอะชึบอ่า เรียบร้อยโดนแล้ว สวยงามฮะ โอเค แล้วก็ ultimate ไปฮะ ถือว่าได้อยู่ฮะ รอบนี้พอเล่นได้ฮะ โอเคศัตรูมี skill partner เป็นอุซบนะฮะ เพราะงั้นเราสามารถเล่นต่อได้เลยฮะอ่าชึบ โอเค โอ้โห โดน โดน <laughs> โดนลากมาถึงนี่เลย เออ ไม่คิดว่าจะใช้ skill สองขั้นที่สองนะ ไอ้เจ้าตัวอาคาอินุเนี่ย เขาเรียกว่าลาวานะฮะ ไอ้เจ้าแมกมา โอเค โดน หมดแล้ว โอเค ได้อยู่ฮะ ถือว่า combo สวยฮะรอบนี้ โอเค อ่า เดินหลบได้พอดีครับ เดินหลบมาพอดีเลย อ่า เรียบร้อยฮะ เกมสองเจอกับไอตัวเต้าอ้วงฮะ โอเค โดนฮะ เต้าอ้วงเข้ามาใกล้แบบนี้ เราก็โดนเหมือนกันฮะ โอเค ไม่เป็นไร สลับกันไปฮะ ได้อยู่ครับคุณผู้ชมอ่ะชึบอ่ะชึบอ่า ได้ฮะ ตรงนี้ แล้วก็ skill ไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ได้หรือเปล่า สรุปได้หรือไม่ได้ โอเค ถือว่าได้แล้วกันนะ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นการ combo ที่เอ่อดูเหมือนจะได้ อ่ะ skill นี้ โอเค หลบทันฮะ แล้วก็พุ่งเข้าไป แล้วก็ dash ออกมา โอเค สวยฮะ คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวรอกด ultimate นะ ultimate เอ้า เดี๋ยว โอ้ย หันผิดด้าน <laughs> โอเคฮะ ก็ถือว่าโดน nerf ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน โอเคฮะ เรียบร้อยมา อ่า ได้อยู่ฮะ โดนแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ จินเบไม่รอดฮะ ถือว่าเกมแรกทำได้ดีอยู่นะฮะ แต่ว่าเมื่อก่อนมันทำได้ดีกว่านี้ฮะ คุณผู้ชมฮะ นี่แน่ โอเค ฮีด้วยเน่เคหลบไปหนึ่งที หลบ อ่า โอเค สวยฮะ นี่ฮะ timing มาแล้ว <laughs> เนค่อนข้างที่จะชอบลุงเหลืองมากๆนะ เกมนี้ลุงเหลืองสำหรับเน เนมองว่ามันเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะครับผม เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมีค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะฮะ มีทั้ง skill counter มีทั้ง skill iframe นั่นเองนะครับ โอเคโอ้โหโดนเล้าหรือด้วย <laughs> โอเคนี่แน่ อ่าเรียบร้อยฮะแล้วก็ไปเจอลุงเหลืองตัวละครของศัตรูตัวที่สามนั่นเองนะครับ ลุยกันหน่อยไหมลุงเหลือง ultimate เรียบร้อยโดนอ่าไม่ได้ฮะเอ้าหลบได้เฉยเลยเอ้าหลบเข้ามาแล้วก็โดนเหมือนเดิมโอเคฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆครับคุณผู้ชมฮะ นี่แน่ กระจกยาตะเรียบร้อยฮะเกือบพลาดเมื่อกี้นี้ อ่าเรียบร้อยฮะเกมที่สามนะเกมนี้ เราชนะนั่นเองเพราะว่าจินเบจัดให้ฮะจินเบถามว่าจัดให้เยอะไหมไม่เยอะเลยฮะสำหรับตัวละครจินเบก็ถือว่าโดน nerf หนักมากๆครับคุณผู้ชมฮะเออโอเคฮะเกมที่สี่ลุยกันเลยครับเรามาดูว่าเกมที่สี่เนี่ยเนจะชนะหรือเปล่านะเกมที่สี่เจอกับซันจิ เอส เอส คูซันแล้วก็คูมะที่ถูก nerf ล่าสุดนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยมาดูจินเบฮะเดี๋ยวเนจะลองใช้สูตรปล่อยลูกเดียวแล้วก็ปล่อย skill เลยนะฮะบึ้มโอเค อ่าน่าจะได้อยู่ฮะอ่าโดนเรียบร้อยเลยช่วยหน่อยกัปตันคิดแต่ว่ากัปตันคิดถูก nerf ระยะ skill นะฮะค่อนข้างที่จะแย่มากๆฮะ โอเคหลบก่อนฮะเรียบร้อยได้อยู่ เอาชึบเข้าเต็มตีนเลยปะโถเอ้ยเรียบร้อยฮะจังหวะนี้หลังลอยแล้วโดน knockback มาฮะเขาเรียกว่า knock up นะฮะ knock up โอเคหลังลอยก็โดนไปเต็มที่ฮะและศัตรูน่าจะกด boost โอเคศัตรูกด boost แล้วเรากด skill หนึ่งฮะเรียบร้อยอะชึบปล่อยไม่ทันฮะ โอเคบากายาโร่ พุ่งไปเอ้าปะโถเอ้ยอันนี้มาสลับกับของศัตรูละเต็มตีนฮะและตามด้วย ultimate อ่าเรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็น่าจะพ่ายแพ้ตามระเบียบ โดนซันจิเก็บแบบง่ายดายฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเนขอเล่นคิสรุหน่อยแล้วกันฮะโอเค มูดาไดโยเดี๋ยวเล่นคิสรุสักเกมนะฮะเออขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย <laughs> อยากโชว์ลุงเหลืองเพราะว่าเนค่อนข้างที่จะชอบลุงเหลืองอย่างที่เนได้บอกคุณผู้ชมไปนั่นเองนะครับเอ้าเข้าเต็มตีนซะงั้นได้ไงเนี่ย โอเค นี่แน่อูเส้นไปฮะแล้วก็ skill นี้ ultimate โอเคสวยฮะได้อยู่ และก็ตามด้วย skill ที่สอง สวยฮะ และก็ฉีดไปหนึ่งที่ตามด้วยกระจกยาตะ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเจอกับตัวละครคุซันฮะคุซันเนก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าหากเล่นเป็นเนี่ยตัวเขาค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยฮะกระจกยาตะเรียบร้อย skill สองไม่ทันฮะ โอเค ได้อยู่โอเคฮะเอ้าโดนอยู่แต่ว่าได้ครับเออได้แบบงงๆฮะจังหวะนี้โอเคอีกทีนึง อ่าเรียบร้อยฮะ แล้วก็ skill นี้ บึ้มอ่าเข้าไปใกล้ๆฮะ combo ต่อได้สวยๆงามๆและตามด้วย ultimate ครับ อามาโนะ อามิโนะโยโตะ <laughs> อายิโนะโมโตะสิ <laughs> ลืมฮะลืม skill โอเคมาฮะมา skill หนึ่งอ่าเรียบร้อยฮะถือว่าเป็นการเคาน์เตอร์ที่สวยงาม มีกดออกแน่นอนฮะเออและต่อมาก็จะเป็นคูมาครับคูมาเดี๋ยวเนจะกด skill หนึ่งเลยนะ โอเคอ่ะชึบเรียบร้อยพุ่งมาไหมโอเคเขาพุ่งมาฮะแต่ว่าไม่ได้พุ่งจังหวะที่เราเคาน์เตอร์ก็ถือว่าได้อยู่ฮะปึ๊บไปฮะ แดดหลบโอเคสวยงามฮะไอ้หลบโอ้ไม่ทันเรียบร้อยเลยเออตัวละครอ่าลุงเหลืองของเราเนี่ยอ่าลุงเหลืองของเนนะมันโจมตีแล้วมันเดินไปข้างหน้านั่นแหละฮะคุณผู้ชมประเด็น <laughs> ถ้าเมื่อกี้ไม่เดินไปข้างหน้านะเนคิดว่าเนน่าจะได้ combo ต่อนะนี่ไหนกระจกจาตะไปฮะ สวยงาม และตามด้วย skill เตะเสยคาง ultimate อีกหนึ่งทีครับ สวยๆงามๆไปฮะจังหวะนี้ ก็ถือว่าลุงเหลืองทำได้ดีนะน่าจะเก็บสามหรือเปล่าคิดว่าน่าจะเก็บสามนะบึ้มอุ้ยอันนี้ combo พลาดขออภัยฮะอะชึบเรียบร้อยฮะ skill หนึ่ง อะชึบ dash อีกทีหนึ่งโอเคนี่ไปฮะอ่าต้องใช้ skill partner ขัดไปก่อนครับคุณผู้ชมฮะ dash ออกอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้ปะโอเคได้ครับถือว่าเราหลบสวยเมื่อกี้แล้วก็กระจกยาตะอ้าวกดออกเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าลุงเหลือง main เนคอร์ดนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เนชอบมากๆเลยนั่นเองนะครับเกมนี้นะฮะเกมนี้เป็นเกมที่สี่หรือเปล่าเกมที่สี่จินเบพ่ายแพ้นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเกมสุดท้ายครับเกมที่ห้าแต่โดยรวมแล้วอัตราตอนเนี้ยจินเบแพ้ยับนะฮะจินเบแพ้ยับเลยเล่นสี่ครั้งชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับอ่าเนี่ยฮะตัวละครกราฟ buff มาใหม่นะเดี๋ยวตัวละครกราฟคลิปหน้าเนจะมารีวิวให้ละกันนะครับตัวละครกราฟ buff มาโหดมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเนจะมาลุยเลยนะฮะปล่อยหนึ่งลูกอัดชึมแล้วก็ปล่อยน้ำเลยฮะ โอเค แล้วก็รอจังหวะฮะนี่ฮะมาแล้วฮะโอเคหวาจาโยจาเซนโจนี่แน่อะชึบโดน skill นี้มาโอเคสวยอยู่ฮะสวยอยู่ฮะโอเค ได้อยู่ฮะ อันนี้เป็นการไล่ล่าที่สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมฮะ โอเคแล้วก็กาแตกไปสวยงามฮะและเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ skill counter แล้วก็โจมตีอุ้ยโดนผลักเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่อ่าสวยฮะสวยฮะ แล้วก็ skill หนึ่งมานี่นะ โอเคแล้วก็พุ่งเข้าไปพุ่งไม่ดูจังหวะพลาดฮะแล้วก็ ultimate สวยฮะ นี่นะอิคุซุโคโร นี่นะ อ่ะชึบชึบ นี่นะอ่ะชึบชึบถือว่าเกมนี้น่าจะเล่นได้ฮะ เรียบร้อยโอเค คือที่เล่นได้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเจอตัวที่ชนะทางด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเขา ultimate cutscene ฮะไม่เป็นไรเรียบร้อยสวยงามอยู่ฮะถึงเขาจะเคาน์เตอร์แต่ว่าเขาก็ได้รับ damage ซึ่ง damage เพียงพอที่จะฆ่าศัตรูนั่นเองนะครับโอเคลุงเหลืองว่าไงอ่ะชึบนี่ฮะ skill หนึ่ง โอเคบล็อกมาฮะอ่าไม่ได้ฮะไม่เป็นไรเพราะงั้นเดี๋ยวใช้ skill ตัวละครพันธมิตรเลยแล้วก็ใช้ skill เสริมใช้ skill เสริมไม่ทันฮะโดนบาร์กี้ขัดก่อน โอเคเดี๋ยวถอยออกมานิดนึงฮะแล้วก็ปล่อยไป อ่ะชึบเรียบร้อยอ้อยโดน หันผิดด้านฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะคือว่า skill ของจินเบมันถูกจำกัดเหลือแค่สี่ลูกเองฮะ อันเนี้ยคือข้อเสียที่เนมองว่ามันเป็นข้อเสียที่หนักมากๆเลยนะ โอเค ไปฮะ ปล่อยลูกน้ำไป เรียบร้อยหมด โอเคได้เนี่ยแน่โอ้โหไม่ได้สรุปไม่ได้ว่ะ อะชึบติดบล็อกไม่โดนฮะโอเคได้อยู่อะชึบ ultimate สวยงามฮะ อิกุซุโคโร เกมนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้นะเนี่ยปกติตรงเนี้ยเราจะสามารถโจมตีต่อได้นะครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมเอ่ยมันจะมีจังหวะในการให้เราโจมตีอีกสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้ถูก nerf ไปแล้วฮะนะครับผมอะชึบไม่ทันเรียบร้อยไม่ไม่ไม่โอ้ย ultimate cutscene ใส่หน้าเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมฮะสำหรับในส่วนของจินเบก็ห้าเกมนะฮะชนะสองนะครับแพ้สามก็ถือว่าการ nerf ของ patch นี้มีผลต่อจินเบมากๆเลยครับ อะชึบไปฮะอะชึบชึบชึบ skill เรียบร้อยฮะถือว่าเคาน์เตอร์ได้สวยงาม นี่แน่นายใช้ skill นี้ใส่เรางั้นหรอเอาคืนไปเลยแล้วก็เหลือคุซันฮะเดี๋ยวเน่ขอเล่นหน่อยแล้วกันฮะยืดความยาวคลิป <laughs> เผื่อคุณผู้ชมอยากเห็นเน่ พี วี พี ฮะ นี่แน่กระจกยะตะเรียบร้อยโดนฮะแล้วก็ skill โอ้โหไม่ทันฮะมันลอยตัวนานไปหน่อยวับเข้าไปสวยงามฮะแล้วก็โจมตีไปมีกดออกแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เตะเสยคางอีกหนึ่งที โอเค แล้วก็ skill นี้ อ่าได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะแล้วก็โจมตีปกติสวยฮะเป็นการหลบที่ perfect มากๆแล้วก็กระจกยะตะโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ultimate ไปฮะหลบไม่ได้หรอกนี่นะหลังแหกไปไม่ทันฮะ นี่นะหันใส่หน้าพอดีเลยอนาล็อกแทบพังเมื่อกี้นี้โอเคกระจกยะตะฮะนี่นะโอเคสวยๆงามๆแล้วก็ skill นี้ฮะวิดบึ้มไปหนึ่งทีและโจมตีปกติไปฮะหลังจากนั้นก็เตะเสยคางอีกหนึ่งทีครับ ก็ถือว่าได้อยู่ฮะ trade กันไปแล้วก็ skill นี้ฮะนี่นะอ่ามูดาดาโยอุ้ยโดนเรียบร้อย skill อูเซงมาเอ้าเดี๋ยวสิ เออตัวละครศัตรูเขาเข้าสู่สถานะ super armor พอดีฮะ ซึ่งสถานะนี้เป็นสถานะเฉพาะของตัวละครคุซันนั่นเองครับ เรียบร้อยเลยอ่ะ โดน cutscene ไปฮะหนึ่งดอก Ice Ace เรียบร้อยไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าเราเหลือเลือดอยู่แต่ว่าจะต้องมาดู combo ว่าเราจะสามารถทำ combo ต่อได้หรือเปล่าแดดลบหนึ่งทีฮะแล้วก็ skill สองโอเคอุ้ยพลาดเรียบร้อยฮะอ้าวไม่มี skill เสริมแล้วชึบหลบหลบหลบแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ตีปกติเรียบร้อยฮะวิดบึ้มไปหนึ่งทีบึ้มโอเคก็ถือว่าจบเกมได้สวยงามฮะโอเคครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะไปสรุปเกี่ยวกับตัวละครจินเบที่ถูก nerf ใน patch นี้นะฮะสำหรับตัวละครจินเบตัวละครนี้นะฮะเนบอกเลยว่าถูก nerf มา patch นี้มีผลในการ พี วี พี ค่อนข้างที่จะมากเลยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนคิดว่าประมาณ เจ็ จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่มีผลต่อการเล่นของคุณผู้ชมใน PVP นั่นเองนะครับซึ่งสกิลหากินของจินเบส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สกิลหนึ่งเลยนะครับถูก nerf ไปครึ่งหนึ่งเลยและก็ถูก nerf เวลาในการคงกระพันหลังจากที่ปล่อยสกิลหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่หนักมากๆเลยถ้าถามว่ามันยังเล่นใน PVP ได้อยู่ไหมคิดว่าเล่นได้ครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครที่หลุดแบนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมเอาล่ะครับคุณผู้ชมถ้าหากคลิปนี้สามารถสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมได้เนคอสขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และสำหรับคลิปนี้เนคอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม